สวัสดีทุกคนนะคะ PUBG Mobile มีกล่องมาให้เราเปิดกันอีกแล้วค่ะ เป็นชุดราชันมังกรกับราชินีนะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆตรงที่มีปืนอัปเกรด ปืน MK14 มาให้เราด้วยนะคะ ได้ถึงเวล 8 เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะ
มังกรผู้ชายนะคะ แล้วก็ชุดราชินีมังกรผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีปืนอัพ MK14 นะคะ โอ้โห อัพได้ถึงเวล 8 ด้วยนะคะ รอบนี้มีกระทะแล้วก็ระเบิดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอันนี้จะกดไปให้สักหนึ่งครั้ง ปั๊มปั๊มปั๊มปะลัมปั๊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 มปะลัมปั๊ม เอาไป1เหรียญ เขาบอกประเดิมก่อน <laughs> ประเดิมก่อนใช่ไหมแม่ โอเค จริงๆ คือถ้าเราโชคดีเราอาจจะแบบทีเดียวได้เลยนะคะ อ่ะ กดให้ดูอีกหนึ่งที ตึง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  เฮ้ย ได้เลย โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ได้ขออีกที ปั๊ม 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 มา โอ้โห อีกที ดึง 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 นี่คือกดเล่นๆนะ ได้มา2เหรียญแล้ว อีกที ดึง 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 โอ้โห อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือมา เปิดได้นะคะ ทุกคนถึงวันที่3เดือน วันที่9เดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนสำหรับ ชุดราชันมังกรนะคะ โอ้ฟุดฟิน ฟุดฟิน